มาจ้า วันนี้อยู่บรรยากาศริมเขื่อนนะคะ มาตกปลาบนแพตกปลา แต่เอ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย ใช่คันเบ็ดหรือเปล่า ทำไมมันเล็กกระทัดรัดอย่างนี้ นานาดูดีๆนะคะ มันคือคันเบ็ดค่ะ นี่ คันไบสัน X3 ใหม่ล่าสุด limited 5 ท่อน เอาใจสายนักท่องเที่ยว สายแคมปิ้ง แบรนด์ไทยนะคะ คนไทยผลิตเองค่ะ เป็นคันขนาด6ฟุต10นะคะ คัน 5 ท่อนพกพาสะดวก น้ำหนักเบา ที่สำคัญมีซองเก็บคันและสายสะพายด้วยจ้า แบงก์กาไฟลาย Super X Cross ใส่ไกด์ฟูจิรีซีแต่ง ด้ามจับเป็นพิมพ์บอลลิ่ง เรียกได้ว่าครบจบในคันเดียว รีซีทรงใหม่ล่าสุดสวยงามลงตัวและกระชับมือมากๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าไบสันรอบนี้จะทำเราทึ่งมากๆ จัดคัน 5 ท่อน แถมยังใส่ไกด์ฟูจิแท้มาให้อีกด้วย เรียกได้ว่ามัน Amazing มากๆ ใช้งานได้ดีนะคะ ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มเลยนะคะ ปลายก็เล็กเด้งดีมากๆ ราคาก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวราคาไปฟังกันท้ายคลิปนะคะ มีเข้ามาด้วยกัน 3 เวทนะคะ มีเวท 87 นะคะ เวทเหยื่อเริ่มต้นอยู่ที่ 6 ถึง 18 กรัมนะคะ เวท 10 20 นะคะ เวทเหยื่อเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 7 ถึง 21 กรัมค่ะ และเวทโหดกระโดดอัดของเรานะคะ 12 25 นะคะ เวทเหยื่อเริ่มต้นอยู่ที่ 9 ถึง 27 กรัมนะคะอ้อลืมบอกไปนะคะ แกะออกมานะคะเขาจะมีช่องเสียบคันให้นะคะ เพื่อลดการเสียดสีของคันนะคะ เดี๋ยวทำให้คันแบบถลอกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มีช่องมาทั้งหมด 5 ช่องเลยนะคะ เก็บใส่แล้วก็จะเหมือนกระบอกแบบนี้นะคะลืมบอกซองเป็นซองหนังนะคะ เป็นซองหนังเทียมนะคะ นุ่มๆเหมือนซองกำมะหยี่เลยค่ะ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้นะคะไบสัน X3 มาพร้อมสายสะพายเก๋ๆสะพายเท่ๆแบบสปอร์ตสปอร์ต เมื่อเราพับเก็บเรียบร้อยนะคะ ซองเขาจะอยู่ขนาดที่ 50 เซนเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราไม่วางบนรถเราก็สะพายขับรถยังได้เลยค่ะหลายคนอยากฟังราคากันแล้วนะคะ ราคาเวท 87 กับเวท 10 20 จะราคาเท่ากันนะคะ อยู่ที่ 1,690 เวทโหดกระโดดอัดของเรา 12 25 จะอยู่ที่ราคา 1,790 บาทค่ะ ส่วนใครอยากดูคัน spin นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวคัน spin ให้พิมพ์คำว่า spin เดี๋ยวจะมารีวิว